หลังจากที่เอาเหยื่อห้ำผสมกะปิให้แม่บ้านผมมาตกปลาอยู่ห้วยแล้วบ่ห่างห้วยเลยแหละครับพี่น้อง จังไดจังไดรอรุ่นน้ำรอรุ่นน้ำเอาน้อยเอายังเอายังเอายัง
ยัง
มื้อนี้ได้นี่พ่อมื้อนี้ ยัง
ได้แล้ว
โอ้ย แต่ว่าเป็นหยังกำลังสิบอกว่าเพิ่นเอาไอ้ไอ้ยังก่อขนมปังมาผสมพร้อมครับพี่น้องมื้อนี้เบ้ยได้ปลาหมอนี่บ่
อืมได้แต่ปลาหมอ
อืมสุดยอด
ดูดิ
ฮะ
ดูดินี่ปลาหมอ
เออมันสี่บอกนี่
<laughs>
แสดงว่าโอ
เห็นไหมมามามาเทให้
้ เต็มของอันยัดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
ที่น้ำมันก่อนโอ้ยบ่ต้อง
เอาไม่ทันแล้วอ่ะ
เอาที่ลงรถ โอ้
อืมอุ้ยตัวนึง
ปลาเข็งอ้อยต่อยมีปลาขาวพร้อมสามสี่ตัว
อืม
โอ้
มานปลาหมอ
<laughs> ถือว่าเนื้อไอ้ ห้ำผสม ผสมเอียงก่อน
กะปิ
<laughs> เออลืมเลยเนื้อห้ำผสมกับปีนี่สุดยอดอีหลีครับพี่น้องจัดไป